You could touch.
สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่เกม Line Ranger Thailand กันอีกแล้วนะครับ เย้ วันนี้ผมก็จะมาเปิดกาชาเช่นเคยนะฮะ ซึ่งมีเพชรอยู่ 40 เม็ดนะครับ ก็ได้จากการ PVP นะฮะ ก็ต้องเข้าใจนะ <laughs> ไม่ต้องมาถามกันนะว่าได้จากไหนนะก็คือ PVP ตรงนี้นั่นเองนะฮะ แล้วก็ ID Line ก็ตามนี้เลยชึมนะครับผมส่งไอ้2ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวใหม่นะครับที่เพิ่งแจกวันนี้นะฮะ ไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวกลมๆตัวนี้มันชื่ออะไรวะสระโอหรือสระไอวะเนี่ยในลุลุนในลุลุนนะก็คือแจกตามด่านอีเวนต์บอสนะครับ ส่วนในตัวนี้มันจะแจกยังไงผมได้มาจากกล่องจดหมายอะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ น่าจะแจกเป็นตามวันอะไรประมาณนี้นะฮะ นี่เพิ่งได้แค่นี้เองชึบ โอเค ไปเปิดกันเลยดีกว่า อันนี้ผมก็มีตั๋วเพิ่งได้ตั๋วมาวันนี้เองก็คือตั๋ว2ใบ ตั๋วใบหนึ่งก็เท่ากับ10เพชร ตั๋ว2ใบก็20เพชรนะครับ ก็ได้จากรายวันนะครับ กดกันเลยดีกว่า ไม่มีคาถาไม่มีแรงสิ้นไม่มีทริคนะฮะก็เปิดเลยชึบไม่รีรออะไรมากมายชึบเดี๋ยวเอาเมาส์ไว้ตรงคำว่าข้ามนะฮะ รอมันอ้าปากปุ๊บแล้วกูกดเลย5ดาวแน่นอนจังหวะนี้ชึบกดปั๊บ5ดาวนะนะหู โอ้โหโอ้5ดาวจริงว่ะ5ดาวจริงว่ะเบอร์นาร์ดเอามาบวกเพิ่มแม่อีกครั้ง อีกครั้งเอาเมาส์ไว้ตรงคำว่าข้าม มามึงอ้าปุ๊บกูกดปั๊บมึงอ้าปุ๊บกูกดปั๊บนั่นไงแม่งมีไข่ออก ไอ้เหี้ย กดช้าเกินไปได้ตัว4ดาวเลย เอาไหม กดช้าไปเมื่อกี้โอ้1มา1 2 3อ้าปุ๊บลงปั๊บกูกดปุ๊บ5ดาว ไอ้เหี้ยทำไมแม่งได้ตามขั้นเลยวะ5 4 3ถ้ากูกดต่อไปเรื่อยๆมันจะมี2กับ1ไหมเนี่ยแม่เพชรหมดแล้วฮะบ๊ายบาย